สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะครับ เป็นวันที่ 5 เดือนกรกฎาคม 2564 นะครับ ทางร้านรัถการยนตกิจจะมาส่งมอบรถยนต์ TOYOTA VIOS ปี 2012 ตัว E นะครับ ให้กับพี่ตีนะครับเดี๋ยวเราจะมาเข้าบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ทำไม ถึงเลือกซื้อรถที่ร้านรัถการยนตกิจครับผม
รถสวยครับตรงปก แล้วก็ เจ้าของร้านใจดีด้วยครับ
รถตัวจริงสวยเหมือนในเพจหรือเปล่าครับ
สวยสวยครับตรงรูปเป๊ะๆเลยครับ สวยกว่าตัวจริงอีกครับ
พอใจรถคันนี้แค่ไหนครับพี่ตี
ก็พอใจมากครับ
ตัดสินใจนานหรือเปล่าครับกว่าจะซื้อรถคันนี้
ดูในเพจก็โทรปรึกษาเฮียแล้วก็อีกวันนึงก็ มาจำเลยครับ จองเลย
ครับผม ขอคำยืนยันหน่อยครับว่ารถของทางร้านรัถการยนตกิจสวยจริง
สวยจริงๆครับ สวยมากๆด้วย
ขอบคุณครับการบริการของทางร้านและทีมงานเป็นยังไงบ้างครับพี่ตี
ก็ดีมากเลยครับช่วยทุกคันดันทุกเคสจริงๆครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับพี่ตี ก็ทางร้านก็ขอ ทำคลิปสั้นๆนะครับมาขออวยพรให้พี่ตีใช้รถขับขี่แบบปลอดภัยและก็ขอให้กิจการรุ่งเรือง และในหน้าที่การงานตลอดไปนะครับพี่ตี
ขอบคุณครับ
แล้วก็ให้พี่ตีอวยพรให้กับทางร้านสักเล็กน้อยครับผม
ขอให้ทางร้านนะครับกิจการเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เฮงเฮงเฮงครับ
ครับขอบพระคุณครับสุดท้ายนี้ทางร้านและทีมงานต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ตัดสินใจซื้อรถกับทางร้านต้องขอขอบพระคุณมากครับพี่ตีครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับ
Moving away to the sea for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean. It's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time.